ไปที่พ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อนี่มื้อนี้ มากินข้าวเยี่ยมไม่เท้า
คนร้อนๆงามๆกินเด้อ เบิ้งเบิ้ง
นี่
เจ๊จง
เบิ้งเบิ้ง
พันปลาเฮา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาคอแล้วก็ต้มแล้วก็พันปลา
นี่พัก
นี่พักบักขวดบักเขิดเนาะ
หิวเนี่ยบ่ได้กินนนละมาเด้อ
มากินอยู่เฮือน ป่า ก้อยพันเมนูก้อยพัน
ปลายังนี่เฮามาเฮ็ดไปพัน
ปลาเพีย
ปลาเพีย
ส่วนตัวนี้หนึ่งปลาคอแล้วก็เฮ็ดแจ่ว สมแจ่วหวานต้มปลาเนาะ เจ๊สง
กึกกึกกึกก่อนกึกกึกเบิ้ง
จึกกึกจึกกึกอีกนะคะ
ก็
จะบ่
เดี๋ยว เดี๋ยวฝืองามเสียงามว่ะ ตายงามแท้เนาะ
ก็อืม
เปิดเจโกรอนที่
เส้นเฟอ มีเส้นเฟอนำเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวสิใส่เด็จะต้อง
นี่เส้นเพื่อพอมั้ง
โยกงามเป็นงามเนาะ
จังไรเด้อพี่น้องเด้อพระยาได้เผือ
เปิดหนังดีเนาะ เห็นบ่ได้
กินให้พี่น้องเบิ่งจักคำเบิ่งแม่โต
โอ้ยแขวบ่ค่อยดีดอก กับบ่ได้
อายุเท่าไรแหละแกบ่ค่อยดี
ตามหา
แขวบ่ค่อยดีย้อนจังย้อนเคี่ยวมา ปูกินปลา
พูดกินปากเคี้ยวหมาก กินเผ็ดได้บ่ได้แหล้วมันแสบ
แซ่บบ่ อืมแซ่บ ก็หาเฮ็ดจังไง
เด้อพี่น้อง อันนี้ก็ใบบักขวด ก็มีผักบง มีผักอีเลิศมีผักสู้ผักกาด แล้วก็ ผักอ่าหอมจีนเนาะ
ครับ
นางก็สิได้ขอตัวกินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเนาะอาหารบ้านเฮาปลาลงปลาคอนี่ก็คือปลาคอลงดีเลยพี่น้องส่วนปลาเพียหาก็คือใส่หลอก
โอเค